สวัสดีท่านที่โซมุ้งโหกับของแม่น้องนิตาเนาะตอนนี้ก็เป็นคลิปที่สองกูฮ่าเลยเมื่อนี้ไวัดีทำมาคมสองแม่ลูกค่ะทุกตอนนี้เทามาเบิ้งนิตาวันดาพอคุณน้อยหนาดี้อยบอลเข้าปากสิเลแต่ว่าเขาอยู่เขาอยู่สั่นซิปแต่ว่าบอลร้อยหนามที่ยู่สั่นหาต้าฮัลโหลนิิตาโด ทักเดนีน <c ười> <c ười> <i> ิดหน่อยนิดหน่อยอบอเ้นึงเบิบิกซีหมุดราศีหอใสโอ้ยมาเดะมาเบิ้งเด้อบิกซีหมุดหอดใส บ่เนาะบ่ได้ม่ได้ไดลยจอยไปเร่ยมาสลิปลุกซนเนาะได้เออจกัดจกักมาดีๆค่ะเกะกะยง่อยอยู่บวแม่ัวจะลอ,อ,องเที่ยไปข่งองไงลอยไปเร้่อยมาสิป่วลบดามวลหว่อแต่อยากเนาะ อย่ามุดหนามเด้ออย่ามุดเด้อห้องชีขาวนี่อย่ามุดเด้ออย่ามุดเด้อ ทางกลงเลยไหมยุคนก็จะเป็นแนมอีกข้หนึ่งบ่งมันใจถ่ายเะ็นวัวนะครับายลูกลูกเก่งอื่นเนาะโอ้โหเอาทีนี้กืบลุกมานั่นมาปีนไหมใช่บุรท่านเจ้าขาแล้วอยากเบึง Cái carro là bưng đi. Chị lên <laughs> ừ. ca. Hãy đi lên ca. chào cái hat à, chị lên ca được không? Được thôi đi hàng. Buông เอ้ยดูบึ้งที่เป็กาวเับจับจับมเลบเลยับม บงนมาโดดนโดดงก้าบงบิ๊กเตียงก้เบึงเนเจ๊เขาอย่าเบงปล่อยวาแล้วมเคยเห็นนี่เลยมาจับจับจัจับยเรเองยจับอเีปล่อยปล่อยจะต

กำลังสิไปตลาดซุนี้เนาะตลาดข้าไปม่้วานี่แหละถ้าเอือยเราไปกินเขายังรอหนนึงยังรอร้ายตืบแหละเยนี่ดีรยเลิศแต่งมาบนห้องผักกันนี่เดี๋ยวบนห้องผัก9เจ็ดเป็นแป้ง ยังไปเลยไก่เดียวใา่วันดาปาปุ๋ยจับขนเกือบเกือบเกือบมมันซื้อถือเอามันตังเหตุต่งเหตุเอานะ

ตอนนี้ก็เขามาบนที่พักขื้นเนาะเพราะว่าไปผุ่นนะ,ะเขาเปิดเพงลงร้ายก็เล่นบริทยอย่าติดติดขิดก็เลยเขามาอ,อยู่ในหาบนที่พักเนี่พักสันยเทธ์ตัวนี้เป็นสันลุมเชียงโอค้คือใส่ย่บกซองเลยาท เนอทนะีก็มีนะแกปลูกเนี่ยอไ้องมีถง้่าถงอะะไปสร้างอะไรมบอกเครืองให้วันน่อุ้ยวันน่ะขึกอันนี้เสร็จให้ดูเยน้าคุกเนเพื่อนไหมเป็นเพื่อนไ ยานะมันยาเห็ดมันสิหนีบลูกขนาดมันบริยานะายายาว่าคืนไปห้าเครื่องให้วันดาป่ะสันสองไวาืนถือจักสุดหนึ่งให้มันให้มันใส่มืออื่นเนี่ยบอยจับนะนะบอยจับยืนเจ้าสิจก วันดาวันดานีตาต้องพารูข้นเฮ้ที่ไปอเคื่องนื่มหรอไอเสียงพา ไอันนี้เีด้ไหนะน่ะาบาี้บ้านจเลียมดเวนี่นี่รคอบิกีได้ส่งแบบจ้ะ ตอนเด็กกับ่บมีคนเนาะเพราะว่ามัคน,น,นค,มคำเด็กเลย